วันนี้นะคะ ยิ้มจะพาพี่ๆมาดูนะคะกระดูกหมูที่ใช้ทำน้ำซุปต้องใช้แบบไหนบ้างนะคะ
ว่า
วันนี้ยิ้มมาที่แมคโครจ้ากระดูกหมูนะคะ
สำหรับกระ
ก็สามารถมาดูที่แมคโครได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ที่ตลาดก็มีนะทุกคนแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกก็มาดูที่แมคโครนี่จ้าอันนี้เรียกว่าคาตังที่ทุบแล้วนะ ปกติมันจะยาวกว่านี้นะ แล้วอันนี้เรียกว่าเล้งนะคะในใบจะใช้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ
น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยว
เพื่อให้มีรสชาติหวานแล้วก็กลมกล่อมนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำน้ำซุปเราก็จะมาล้างก่อนนะคะ เราสามารถซื้อไปสต็อกแล้วฟิตเก็บไว้ได้นะคะ ถ้าร้านพี่ๆอยู่ไกลจากเมืองหรือว่ามาซื้อทุกวันไม่ได้นะคะ เราสามารถซื้อเยอะๆ แล้วก็แบ่งเป็นชุดๆ ใช้ต่อวันนะคะฟิตได้เลยค่ะ
แล้วเก็บใส่ตู้
ส่วนหนึ่งหม้อนะคะ ยิ้มก็จะใช้คาตังประมาณ สองถึงสาม โลนะคะ เล้งก็ หนึ่งถึงสอง โลค่ะ ผสมกันอย่างนี้นะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนำไปทำน้ำซุปนะทุกคน ใครดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยิ้มจะพามาดูวิธีการทำน้ำซุปจากผงซุปสำเร็จของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุ ว่าวิธีการทำน้ำซุปทำยังไงด้วยนะคะ นี่เด็กยิ้มก็ทุกเช้านะคะ ก็จะล้างอย่างนี้ก่อนที่จะเอาลงหม้อน้ำซุปนะคะของกระดูกทั้งสองตัวนะคะ
คุณสมบัติของ
อย่างเล้งเนี่ยจะทำให้น้ำซุปหวานกลมกล่อมนะคะ อย่างคาตังก็จะทำให้น้ำซุปหอมใสนะ แล้วก็มีคำถามมาอีกว่าพี่ใช้เยอะกว่าที่น้องยิ้มบอกได้ไหมได้ใส่เยอะยิ่งทำให้น้ำซุปเราอร่อยหอมหวานนะคะ
ยิ่งค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ ใส่กระดูกหมูที่เราล้างลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ของยิ้มนะคะจะตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ เนี่ยใส่ลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นพอใส่กระดูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ผงซุปปรุงสำเร็จลงไป แล้วก็เร่งไฟเลยค่ะทุกคนนะคะที่อยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าทำไม่เป็นหรือว่าไม่มีสูตรที่อร่อยนะคะ
สำหรับพี่ๆนะ
สนใจวัตถุดิบร้านก๋วยเตี๋ยวก็สามารถทักแชท มาคุยกับยิ้มได้นะคะ ยิ้มมีวัตถุดิบหลายตัวมากๆสำหรับการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟวิธีการใช้สำหรับตัวผงซุปหรือซอสสำเร็จต่างๆนะคะ
พอลูกชิ้นปลา
พอเราไล่ฟองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีลงไปนะคะ อย่างน้ำซุปยิ้มก็จะใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าพี่ๆบางคนบอกว่ากลัวเด็กทานไม่ได้ ก็จะใส่ชามต่อชามก็ได้นะคะ แต่ของที่ร้านก็จะใส่หนึ่งหม้อประมาณสองช้อนแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ วันนี้ก็เอาเทคนิคดีๆมาฝากนะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะ แต่ถ้ายังไม่มีสูตรที่สำเร็จนะคะ หรือสนใจวัตถุดิบลูกชิ้นปลาหรือซอสสำเร็จต่างๆ ทักแชทยิ้มได้เลยจ้า